สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาที่ร้านตัดผมแห่งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูข้างนอกกันว่าเป็นยังไงครับ ข้างนอกกันเป็นไง ร้านนี้เป็นร้านที่เจ๋งมากเลยนะฮะ เจ๋งยังไงรู้ไหมฮะเพื่อนๆ อยู่ที่ต่างจังหวัดนะ ดูภายนอกมานะฮะเป็นยังไง นี่สวยไหมฮะ แต่ร้านที่สวยอย่างเงี้ยนะฮะต้องมีคนเข้ามาเต็มตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ เต็มตั้งแต่เช้าเลย นะทำไมถึง ร้านนี้เราต้องมาถ่ายร้านนี้นะฮะ เป็นร้านตัดผมที่ญี่ปุ่นนะฮะทำไมเราต้องมาถ่ายถึงร้านนี้นะฮะ คำตอบก็เพราะว่า คนไทย นะฮะคนไทย มาถูกอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น คนไทยมาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วประสบความสำเร็จครับ แล้วก็คน เจ้าของรักคนไทยคนนี้มากเลยครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ นี่คือท่านเจ้าของนะฮะ ท่านอายุแปดสิบกว่า มาดูกันครับ นี่นี่นี่ จะมีเคล็ดลับในการตัดผม มีเคล็ดลับในการสนทนายังไงให้คน รักนะฮะ มาดูกันครับนี่ ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่าเนาะนี่ครับ พอดีลืมติดไมค์ลืมติดไมค์ นี่ครับนี่คือคุณสุนีนะฮะคุณสุนี นะฮะซึ่ง คุณสุนีอธิบายถึงการตัด เพื่อนๆลองจินตนาการถึงรูปทรงหน้าของคน นะครับ ทรงหน้าของคน แล้วก็ ทรงหัวของคน นะฮะทำยังไงตัดยังไงไม่ให้ ไม่ให้หน้าบาน ให้ดูหน้าเล็ก แล้วก็ดูไหล่ผมดู ท้ายทอยดูขวัญนะต่างๆ เมื่อสักครู่นี้คุณสุนีเขาแนะนำวิธีการตัดผมให้พวกเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งกับรายการนะวันนี้ก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้เห็นการไลฟ์สด <coughs> ของ นะฮะวันนี้ ดูนะครับว่าคน ญี่ปุ่น นะนี่นี่คือที่เราถ่ายนี่คือประเทศญี่ปุ่น แล้วลูกค้าติดคุณสุนีนะฮะ มากเลยนะฮะติดมากเลย 今現在にひゃくにんぐらい見てくれてます。 <laughs> タイの人ครับ ครับก็นะฮะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังถ่ายกันอยู่ครับก็คิดว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง นะฮะจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีว่านะฮะ คือนอกจากการตัดที่ดีแล้วต้องมีการเหมือนกับ <coughs> เหมือนกับอะไรไหมฮะเหมือนกับ เหมือนกับ เหมือนกับนะฮะการสนทนาเหมือนกับหมอครับถ้าเราเป็นหมอ ก่อนที่จะถามลูกค้าว่าคุณเป็นอะไรต้องถามให้ละเอียดว่า ปวดหัวไม่สบายตรงไหนปวดแบบไหนปวดปวดท้องปวดท้องแบบหนักหรือต้องปวดท้องแบบจุกหรือปวดท้องแบบเสียดเหมือนกันครับการตัดผมก็เช่นกัน เราจะต้องรู้ว่าเขาต้องการทรงแบบไหนต้องการ เนื้อผมแบบไหนแล้วต้องการ ให้ออกมาเป็นแบบไหนนะต้องอธิบายให้ละเอียด พออธิบายละเอียดแล้ว ลูกค้าก็จะถูกใจ และระหว่างที่คุยระหว่างที่ตัดเราต้องมีวิธีการสนทนาอย่างไร ทำให้ลูกค้าชอบ อันนี้ก็เป็นอีกศิลปะหนึ่งนะครับในการทำให้คน นะฮะรักแล้วก็ชอบ ได้ครับ อันนี้เราอยู่ในร้านแห่งนึงครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ต่อนะครับ โอเคก็ฝาก นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เดี๋ยวจะมีเรื่องราวมันๆให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ นี่นะฮะเข้ามา ลูกค้ากำลังเข้ามาอีกแล้วครับ โอเคแล้วเดี๋ยว เจอกันอีกทีครับเจอกันอีกทีครับเจอกันอีกทีบ๊ายบายครับสวัสดีครับฝากแชร์ด้วยครับ